ในลักษณะของความโกรธเนี่ยมันจะค่อยๆทวีความรุนแรงขึ้นจากจากระดับของความโกรธนะว่าโทสะก่อนพอจากโทสะนะก็จะเป็นโกทะนะโกรธโกทะโกรธโ,นะโทสะนี่ก็ไม่ชอบใจ พอโกธาก็โกรธรุนแรงขึ้นมาอีกถ้าเราปล่อยให้จิตผูกกับอารมณ์ไปเรื่อยๆก็จะขึ้นมาเป็นอุปนาหะอุปนาหะก็คือผูกโกรธไม่ชอบใจโกรธแล้วก็ผูกโกรธขยับขึ้นมาอีกเป็นมัคขะแปลว่า ความหักล้างความกล้าแข็งความลบหลู่คุณท่านก็เริ่มไม่สนใจละใกลจะมีบุญคุณอะไรกับเราเราก็จะลบหลู่คุณท่านละไม่กระตันอยู่ไม่กระตะเวทีไม่เห็นคุณและไม่ตอบแทนคุณละแล้วก็ทำลายนะซ้ำเข้าไปอีกอันนี้ก็เรียกว่ามักขะ ขยบขึ้นมาอีกจะเรียกว่าปาราสะแปลว่าความปองลายก็จะขยบขึ้นมาเป็นความปองลายล้วนี่ก็จะเป็นระดับของความเข้มข้นของความโกรธพอความปองร้ายเนี่ยก็จะมีคำว่าปุระคือการฆ่าการประหารนี่ก็คือ ผิดสิทละนะก็หนึ่งละมีการฆ่ากันละนะแล้วก็มาทบทวนพระองค์ก็บอกว่ากิเลสบางอย่างเนี่ยแก้ด้วยกายกับวาจามไม่ได้ต้องแก้ด้วยด้วยปัญญานะต้องใช้ปัญญาปัญญานี้ก็คือการการเห็นสัจจ่ยการเกิดขึ้นและการดับไปนะ